สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นเผด็จศึกนะครับ พิมพ์เล็กหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ เหรียญพิมพ์ใหญ่ผมเคยทำลงไปแล้วนะครับ เหรียญพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่แตกต่างกันตรงขอบนะครับ ขอบเหรียญนะครับ พิมพ์ใหญ่จะมีกระหนกนะครับ ออกมาหนานะครับ แต่พิมพ์เล็ก กระหนกจะไม่มีนะครับ มีนิดหน่อยนะครับ ตามขอบเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะหนานะครับ ลักษณะทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ทั้งเหรียญ ขาดตรงกระหนกขอบนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่มีเก๊นะครับ แต่สำหรับพิมพ์เล็กผมยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็เช่าได้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับมาดูขอบตัดครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มพบเจอน้อยแล้วนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ พบเจอได้ไม่บ่อยนะครับ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ